สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Skylanders กับ ThipZester นั่นเองนะคะ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการหาขวดวิวัฒนาการนั่นเองเนาะสำหรับการอัพดาวเหลืองของซัมมอนนะคะ ก็การอัพดาวเนี่ยจะมีอยู่ 2 แบบนะคะ ก็คืออัพดาวเหลืองกับดาวม่วง ดาวเหลืองเนี่ยก็คือการกดวิวัฒนาการตรงนี้เนาะสำหรับดาวม่วงเนี่ยก็คือการปลุกพลังตรงนี้นะคะ ก็สำหรับการปลุกพลังหรืออัพดาวม่วงเนี่ยขอพูดในคลิปหน้าก็แล้วกันนะคะ วันนี้ก็จะมาสอนสำหรับการอัพดาวเหลืองกันเนาะการวิวัฒนาการนั่นเองนะคะ สำหรับการวิวัฒนาการเนี่ยก็ขวดวิวัฒนาการก็จะมีอยู่4สี4แบบนะคะ ก็คือสีเขียว สีฟ้า สีม่วง แล้วก็สีส้มนั่นเองนะคะ หรือบางคนก็อาจจะเรียกว่าสีทองเนาะ สำหรับวิธีการหาจะมีวิธีไหนบ้างก็ทั้งหมดเนี่ยจะมีอยู่ 5 วิธีนะคะสำหรับหาขวดวิวัฒนาการนะคะ ไปดูกันเลยเนาะ สำหรับวิธีแรกนะคะ วิธีแรกก็คือกดมาที่ผจญภัยตรงนี้ การผจญภัยตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นวิธีหลักๆในการหาขวดวิวัฒนาการเลยนะคะ ก็คือสามารถฟาร์มได้ต่อเนื่องหาขวดได้เยอะมากๆในแต่ละวันนะคะ ก็จะมีง่ายธรรมดายากเนาะ แล้วก็ถ้าใครยังไม่ถึงด่านธรรมดาเนี่ยก็ฟาร์มด่านง่ายก็ได้นะ มันจะมีตั้งแต่ด่านแรกไปเลยนะนี่เห็นไหมขวดวิวัฒนาการสีเขียวนะคะ ด่านง่ายทั้งหมดเลยเนี่ยไปจนถึงด่าน10เนี่ย จะเป็นขวดสีเขียวทั้งหมดเลยนะคะ ยังไม่มีขวดสีฟ้าเนาะสำหรับใครที่ผ่านครบแล้วผ่านแบบ3ดาวแล้วอะไรอย่างนี้นะในแต่ละด่านเนาะก็กดเข้าตรงนี้สามารถกดสู้ต่อเนื่องตรงนี้ได้นะคะ นี่มันจะมีจำนวนครั้ง 20 ครั้งเอากดเริ่มไปมันก็จะต่อสู้อัตโนมัติ แล้วก็ฟาร์มได้ เยอะมากนะคะสำหรับใครที่หาขวด วิวัฒนาการอยู่เนาะ แต่ยังไม่ผ่านด่านธรรมดานะคะ ยังไม่ถึงด่านธรรมดาผ่านแค่ด่านง่าย ก็กดฟาร์มตรงนี้สู้ต่อเนื่องตรงนี้ได้นะ จะได้ขวดวิวัฒนาการเยอะมากๆเนาะ ก็เป็นวิธีหลักนะคะสำหรับใครที่ถึงด่านธรรมดาแล้วเนี่ย ด่านธรรมดาก็จะได้เป็นสีฟ้าด้วยนะ มีสีฟ้ากับสีเขียวนะได้สีเขียว2แล้วก็สีฟ้า2นั่นเองนะ ก็สามารถกดฟาร์ม การฟาร์มก็เหมือนเมื่อกี้เลยนะคะ กดสู้ต่อเนื่องตรงนี้กดเริ่มเนาะ ก็จะ 20 ครั้ง ถ้าครบ 20 ครั้งปุ๊บเนี่ย เขาก็จะหยุดต่อสู้ auto นะคะ เราก็มากดเริ่มต่อสู้ต่อเนื่องใหม่นะ ก็จะต่อสู้อัตโนมัติไปจนถึง 20 ครั้งนะ ไปเรื่อยๆเนาะ ก็ถ้าใครกดเล่นในคอมเนี่ยก็จะสะดวกหน่อยนะคะ ก็ จะสะดวกและง่ายต่อการฟาร์มนะ ฟาร์มได้นานๆเนาะ แต่ถ้าใครที่เล่นในมือถือเนี่ย คือรับรองว่าแบตไหลมากๆนะ โคตรไหลเลยนะคะแบตนะ สำหรับวิธีนี้ก็จะเป็นวิธีหลักๆในการ หาขวดวิวัฒนาการแล้วก็ได้เยอะมากเลยนะคะ มาถึงวิธีที่2นะคะ วิธีที่2ก็คือกดมาที่ฝึกตรงนี้เนาะ แล้วก็จะมีวันที่1นะคะ วันที่1ตรงนี้เห็นไหม ก็จะมีเงื่อนไขเหมือนกัน อย่างเช่นอันนี้ก็คือวิวัฒนาการสกายแลนเดอร์1ครั้งนะคะ ก็จะได้ขวดวิวัฒนาการ20เป็นสีเขียวนะ แล้วก็วันที่2เนี่ยก็จะมีทั้งสีฟ้า แล้วก็สีเขียว มีเงื่อนไขเหมือนกันเนาะ แล้วก็วันที่4นี่เห็นไหม ก็จะมีสีฟ้าตรงนี้นะคะ นะ ก็ตรงที่ฝึกตรงนี้ก็มากดทำภารกิจทำเงื่อนไขที่เขากำหนด แล้วก็มารับได้เนาะ สำหรับวิธีที่3นะคะ ก็คือภารกิจกดมาตรงนี้นะคะ กดอัปเกรดอันที่2เนาะ เลื่อนมานะคะ ก็จะมีขวด วิวัฒนาการสีเขียวอยู่เนาะ ก็มีเงื่อนไขให้เราทำนะ ถ้าใครที่ไม่รู้เนี่ยก็อ่านดูดีๆนะคะ อันนี้อย่างเช่นนี้วิวัฒนาการ Skylander 20 ครั้งนะ ก็กดอัพดาว 20 ครั้งเนาะ ให้ครบ 20 ครั้ง แล้วก็มากดรับของได้นะคะ เลื่อนลงมาก็จะมีสีเขียว โอ้โห เยอะมากนะทุกคนนะ นี่ตรงนี้นะคะ ก็มีสีเขียวให้นะ อันนี้ก็จะเป็นสีเขียวทั้งหมดเลยนะคะ มาถึงวิธีที่4นะคะ ก็คือการ ร้านค้าการซื้อนั่นเองนะ กดมาที่3ก็คือร้านค้า Master Eon นั่นเองนะ คือการซื้อตรงนี้นะคะ ก็จะใช้ผง เห็นไหมผงตรงนี้นะคะ ผงเวทมนต์ ผงเวทมนต์นี่หาได้จากไหนก็คือหาได้จากผจญภัยนั่นเองในแต่ละด่านนะคะ ก็จะมีให้นะ นี่เห็นไหมอันสุดท้ายเลยนะคะ เป็นผงอีออน ผงเวทมนต์นั่นเองนะ ก็สามารถฟาร์มแล้วก็มาซื้อได้เนาะ ก็จะมีขวดวิวัฒนาการสีฟ้านะคะ เสีย 80 ผงนะ จะได้1ขวดนั่นเอง แล้วก็ขวดวิวัฒนาการสีเขียวเนี่ย เสีย 8 ผงก็จะได้1ขวดนั่นเองนะ ต่อ1ขวดเนาะ อันนี้ไม่จำกัด การซื้อนะ สามารถซื้อได้เรื่อยๆนะคะ แล้วก็วิธีสุดท้ายสำหรับวิธีสุดท้ายก็คือกดมาที่แพ็กเกจนะ แล้วก็การเติมนี่ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะ ก็มันเป็นแบบ ถ้าจะเติมแค่เอาขวดวิวัฒนาการมันไม่คุ้มนะ แนะนำวิธีแรกก็คือการฟาร์มดีกว่าเนาะ จะได้เยอะมากๆนะ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นการประกอบนะคะ เหมือนกุญแจ วิธีการหากุญแจ วิธีการหาหินอัพ skill ต่างๆเนาะ ก็มีการวิธีการประกอบนั่นเองเนาะ ก็กดอันตัวซัมมอนตรงไหนก็ได้นะคะ กดคำว่าวิวัฒนาการตรงนี้นะ แล้วก็แตะไปที่ขวดของวิวัฒนาการกดประกอบนะคะ ก็จะมีการประกอบตรงนี้เนาะ ทั้งหมด4สีนะคะ ถ้ามีขวดสีเขียวเยอะ ขวดวิวัฒนาการสีเขียวเยอะเนี่ย อยากจะทำเป็นสีฟ้านะคะ กดตรงที่สีฟ้าตรงนี้เนาะ แล้วกดคำว่าประกอบนะคะ 10 ขวดสีเขียวเนี่ยจะได้ 1 ขวดสีฟ้านะคะ ต่อ 1 ขวดเนี่ยจะเสียทองเนี่ย 1,000 เนาะ สามารถกดประกอบตรงนี้ได้ เห็นไหม กดตกลงปุ๊บ ก็จะได้มา 1 ขวดนะคะ ก็ถ้าอยากจะทำเยอะๆเนี่ยก็กดบวกตรงนี้ได้นะ แล้วก็ถ้าอยากได้มีสีฟ้าเยอะแล้วเนี่ย อยากทำเป็นสีม่วงบ้างก็กดที่สีม่วงนะคะ กดคำว่าประกอบนะ 10 ขวดสีฟ้าเนี่ยจะได้ 1 ขวดสีม่วงนั่นเองนะคะ ก็ในแต่ละ 1 ขวดเนี่ยจะเสีย 5,000 ทองเนาะ กดคำว่าประกอบตรงนี้ได้เลยนะคะ ถ้ามีสีม่วงเยอะเนี่ยอยากทำสีทองบ้างนะคะ ก็กดตรงที่สีทอง แล้วก็กดคำว่าประกอบตรงนี้นะ แล้วก็ 10 ขวดสีม่วงเนี่ยจะได้ 1 ขวดสีทองนั่นเองนะคะ ทุกคนนะ จะตามนี้นะคะสำหรับวิธีการหาขวดวิวัฒนาการก็จะมีอยู่ 5 วิธีหลักๆเลยนะคะ วิธีหลักๆก็นี่แนะนำให้กดที่ผจญภัยตรงนี้นะ จะได้เยอะมาก กดฟาร์มไปเรื่อยๆเนาะ ถ้าใครผ่านด่านครบแล้วนะ แล้วก็สำหรับกิลนะคะ กิลเพิ่งสร้างวันนี้เลยนะ มีคนคอมเมนต์ในคลิปก่อนๆนะคะ ว่าอยากเข้ากิลด้วยอะไรอย่างนี้ก็เลย ตอนแรกเนี่ยไม่ได้มีกิลของตัวเองนะ คืออาศัยกิลคนอื่นเข้านั่นเองเนาะ ก็นี้ก็ทำการสร้างแล้วนะคะ นี่กิลใหม่ตรงนี้นะคะ TZT Cat นะคะ ก็เป็นพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดเลยตามนี้นะคะ ก็การ เงื่อนไขของการเข้ากิลเนี่ยคือเลเวล 10 ขึ้นไปเนาะ ก็สามารถกดเข้าได้เลยนะคะสำหรับใครที่อยากเข้ากิล TZT Cat ของพี่นะกิลของช่อง ThipZester นั่นเองก็กดเข้าได้เลยเนาะ รับเลเวล 10 ขึ้นไปนั่นเองนะคะ สามารถเข้ากันได้เลยนะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้เนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ พี่จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะ หากไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง รับการแจ้งเตือนทั้งหมดเอาไว้ด้วยนะคะ ถ้าใครที่กดติดตามแต่ไม่กดกระดิ่งเนี่ย ก็จะพลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆต่อถัดไปเนาะ ก็สำหรับนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ